จะไปกันแล้ว ออกมาแล้ว
เอาละเว้ย เที่ยวนี้ดูสิว่าล่องน้ำที่หนึ่ง ล่องน้ำที่หนึ่ง เรือดีพิกุลทอง พิกุลทองนวลน้อง เที่ยวนี้เจอใครไม่เจอ เจอเจ้าภาพร่วม ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าท่าในเขตย่านวันนี้ ในเรือดีในนามทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยา เรือดีจากนู่นเลยครับ บ้านอาหง ดูสิว่าเที่ยวนี้เรือดีจากบ้านอาหงพายกันแบบตรงๆ มา พายกันแบบตรงๆ มา อยู่ในร่องน้ำที่สอง ร่องน้ำที่สอง ฝั่งนู้นในนามแม่แก้ว ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยา ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยา มองตามสายตา ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยาจะฉีกหนี ทศกัณฐ์จะฉีกหนี ทศกัณฐ์จะฉีกหนี แต่ดูสิว่าเที่ยวนี้อิทธิฤทธิ์ของทศกัณฐ์นั้นจะปิดหน้าปิดตา จะปิดหน้าปิดตา ปิดบังพิกุลทองได้หรือไม่ พิกุลทองจะไม่ลดละความพยายาม พิกุลทองไม่ลดละความพยายาม รู้ตัวว่าเที่ยวนี้ร่องน้ำหรือว่าสายน้ำ สายน้ำเป็นรอง สายน้ำเป็นรอง ทศกัณฐ์เป็นต่อ แต่เที่ยวนี้ไม่ลดละความพยายาม ทศกัณฐ์จะบิน จะบินหนีแล้ว
เอาละครับ พิกุลทองบอกว่าทศกัณฐ์หนีได้หนีไป หนีได้หนีไป แต่ถ้าเกิดหนีไม่ออกเมื่อไหร่จะบี้ให้ตายคามือ จะบี้ให้เละคามือนะครับ ดูซิว่าพิกุลทองจะบี้ได้ไม่ได้ในเมื่อทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยาเที่ยวนี้มาดี เที่ยวนี้มาดีไม่ธรรมดา เอาละครับ เรือดีของท่านผู้ใหญ่ธีรศักดิ์ ญาติธรรม เอาละครับ เรือดีจากทศกัณฐ์แม่แก้ว แม่แก้ว แม่แก้วกัลยาทำท่าจะหนีมาประมาณเกือบๆ ครึ่งลำเรือครับ ดูซิว่าเรือดีพิกุลทอง พิกุลทอง พิกุลทองในร่องน้ำที่หนึ่ง ร่องน้ำแดง ในร่องน้ำที่หนึ่ง ร่องน้ำแดง เรือดีจากบ้านหาดทราย หาดกัญชา เมืองหาดทรายฟอง แขวงนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ไล่ตามขึ้นมา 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 ดูซิว่าจะตามในนามเรือดีทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยาทันไม่ทัน ต่างคนต่างพาย ต่างคนต่างซัดอัดกันมา เหลือระยะทาง ระยะทาง ระยะทางประมาณ 300 เมตรกว่าๆ 300 เมตรกว่าๆ ใครดีใครอยู่ ใครหมด ถอยไป
ถอยไม่หมดก็สู้ต่อได้ แต่ดูทั้งคู่ยังสู้กันจริงเว้ย เอาลุย แล้วดูที่ว่าร่องน้ำที่หนึ่ง ร่องน้ำที่หนึ่งในนามพิกุลทอง พิกุลทอง พิกุลทอง กระชับขึ้นมา กระชับเบียดขึ้นมา กระชับเบียดขึ้นมา ดึงสโตรกยาวๆ ดึงสโตรกลึกๆ จะบัก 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 ธิดาโพเงิน เอาลุย ดูที่ว่าในนามเรือดีพิกุลทองกับในนามทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยายังหนีอยู่ แม่แก้วกัลยายังหนีอยู่ ยังหนีอยู่ หนีตลอดไหม ตลอดหรือไม่ ตลอดหรือไม่ เอาลุย พิกุลทอง ขยี้แล้ว
เอาละครับ ดูซิว่าพิกุลทองจะขยี้ได้ไม่ได้ ในเมื่อทศกัณฐ์ตีแรงแซงหนีมาก่อนแล้ว ไอ้น้องเอิร์ธธนากร น้องธนากรบอกว่าแม่แก้วกัลยาหนี ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยาหนี พิกุลทองบี้ขึ้นมา บี้ขึ้นมา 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 แล้วทันไม่ทัน ยังตามอยู่ ยังตามอยู่แล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ส่ายหัวเป็นแมวฉี่เลยครับ แล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยอะ
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการตัดสินทันทีให้เรือที่ชนะ ได้แก่เรือที่อยู่ในร่องน้ำที่สองฝั่งโน้นครับ ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยาเป็นเรือชนะ ทศกัณฐ์แม่แก้วกัลยาเป็นเรือชนะครับ